สวัสดีค่ะกระบี่เย้ยยุทธจักรตอนที่สามสิบสี่แล้วค่ะ จากบทประพันธ์ของกิมย้งงานแปลของน.นพรัตน์ ติดตามได้เลยนะคะกระบี่เย้ยยุทธจักรตอนที่สามสิบสี่ค่ะ วันนี้คณะของงักปุกคุ้งเดินทางมาถึงเมืองอุ้ยลิ้ม มาถึงก็ใกล้จะมืดค่ำ ภายในเมืองมีโรงเตี๊ยมแห่งเดียวไม่เพียงพอกับคณะซึ่งมีผู้หญิงอยู่หลายคน งักปุกคุ้งก็เลยสั่งให้เดินทางต่อ เดินทางไม่ถึงสามลี้รถโดยสารของงักฮูหยินเกิดอุบัติเหตุล้อหลุดจากแกนไม่สามารถจะเดินทางต่อได้ ทั้งหมดจึงได้แต่ลงจากรถแล้วก็พบว่าทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ในดงไม้ด้านนั้นมีศาลเจ้าอยู่หลังหนึ่ง งักปุกคุ้งก็สั่งให้ไปขออนุญาตหลวงจีน เมื่อลูกศิษย์ไปดูพบว่าที่นั่นเป็นศาลเจ้าแต่หามีหลวงจีนไม่ ทุกคนก็ดีใจเดินทางไปถึงหน้าศาลเจ้าก็เห็นว่าที่นั่น มีเทวรูปหน้าเขียว ร่างคลุมใบไม้ถือหญ้าแห้งองค์หนึ่งเป็นราชาแห่งยาและเทพกสิกรรม งักปุกคุ้งนำศิษย์แสดงความเคารพต่อเทวรูป ก็พอดีพอดีกับฝนฟ้าที่ฟาดเปรี้ยงลงมาฝนก็ตกฟ้าก็ฟาด ทุกคนก็เลยจำใจต้องพักที่ศาลเจ้าแห่งนั้น ศาลเจ้านี้มีรอยรั่วหลายแห่งเพราะว่าเป็นศาลเจ้าร้าง ลูกศิษย์สตรีก็ช่วยกันหุงหาอาหาร ในขณะที่เหลงหูชงก็นั่งพิงแคร่ระฆังที่มุมโบสถ์แล้วก็ครุ่นคิดถึงวานอนหกเล็กตัวอูด้วยความรู้สึกผิดเพราะตอนนี้ เหลงหูชงแล้วก็ทุกๆคนเนี่ยเข้าใจว่าวานอนหกเสียชีวิตจากการที่ถูกตนนั้นจี้จุด แต่ก็สงสัยว่าในขณะนั้นเนี่ยเหลงหูชงได้รับบาดเจ็บสาหัสพลังฝ่ามือหรือว่าพลังดัชนีเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้วานอนหกเสียชีวิตได้ วานอนหกกับเหลงหูชงนั้นค่อนข้างสนิทกันตอนนี้เหลงหูชงก็เลยค่อนข้างจะเศร้าโศกเสียใจกับการจากไปของวานอนหกแล้วก็นึกถึงว่าในระหว่างการเดินทางแบบนี้ถ้าวานอนหกมาด้วยเนี่ยก็คงได้พูดจาหยอกล้อกันเป็นที่เบิกบานใจ หันไปเห็นงักเล้งสัง เหลงหูชงก็รู้สึกน้อยอกน้อยใจ ระหว่างการเดินทางเหลงหูชงแทบจะไม่ได้คุยกับงักเล้งสังบางครั้งพอเห็นนางอยู่ร่วมกับลิ้มเพ้งจือเหลงหูชงก็จะปรีกตัวแล้วก็คิดในใจว่าถ้าสามารถหาคัมภีร์เมฆม่วงเจอ เหลงหูชงจะฆ่าตัวตายเพื่อเป็นการลุแก่โทษที่กระทำต่อวานอนหก แล้วก็พยายามคิดในแง่ดีว่างักเล้งสังกับลิ้มเพ้งจือนั้นเป็นคู่ที่เหมาะสม และหลังจากที่ตัวเองตายงักเล้งซังก็คงไม่เสียน้ำตาให้หรอก ในใจแม้จะพยายามคิดเช่นนี้แต่เมื่อเห็นลิ้มเพ้งจือเดินเคียงคู่ไปกับงักเล้งซังแล้วก็พูดคุยกันอย่างสนิทสนม เหล่งหูชงก็หดหู่จับใจ หลังจากรับประทานอาหารค่ำทุกคนก็แยกย้ายเข้านอน ท่ามกลางสายฝนที่ยังคงกระหน่ำลงมาเป็นระยะระยะ เวลาผ่านไปได้ไม่นานมีเสียงฝีเท้าม้าดังขึ้นประมาณสิบกว่าตัว ไม่นานนักม้าสิบกว่าตัวนั้นก็ควบขับผ่านศาลเจ้าไป เสียงฝีเท้าม้าเคลื่อนห่างออกไปทุกคนระบายลมหายใจอย่างโล่งอก แต่ขณะที่จะล้มตัวลงนอนใหม่อีกครั้ง ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าม้าวกอ้อมกลับมา คราวนี้เสียงม้าประมาณสิบกว่าตัวหยุดอยู่ที่หน้าศาลเจ้า งักสิงแส พวกท่านอยู่ในศาลเจ้าหรือ พวกเรามีเรื่องที่ต้องการจะถาม เล่งหูชงเป็นศิษย์คนโตของสำนักปกติได้เป็นคนที่ชอบเสนอหน้าเสมอมา ในยามนี้เดินถึงข้างประตู ถอดกลอนประตูแล้วก็ถามว่า ในยามวิกาลดึกดื่นเป็นสหายเส้นทางใดมาเยือน เหล่งหูชงกวาดตามองก็เห็นขบวนคนและก็ม้าสิบห้าตัวเรียงรายอยู่หน้าศาลเจ้าผู้คนหกเจ็ดคนถือโคมไฟส่องต้องใบหน้าของเหล่งหูชง พฤติการแบบนี้แสดงออกถึงความไม่เป็นมิตรยกโคมไฟส่องหน้า ทุกคนที่มาเนี่ยล้วนคลุมหน้าด้วยถุงสีดำเห็นแต่ในตา ดังนั้นบรรดาคนเหล่านี้ถ้าไม่ใช่เป็นคนรู้จักเกรงว่า งักบุกคุงและบรรดาศิษย์จะจดจำหน้าได้ก็น่าจะเป็นคนที่มีเจตนาไม่ดี อาคันตุกะยามวิกาลที่ไม่ได้รับเชิญต้องการที่จะพบงักปุกคุง เหล่งหูชงก็พยายามถามว่าใครต้องการพบจะได้ไปเรียนอาจารย์ถูก แต่ฝ่ายที่มาก็บอกว่า พวกเราเป็นใคร ท่านไม่จำเป็นต้องถาม บอกต่ออาจารย์ของท่านว่า ข้ารู้มาว่าสำนักขั้วซัว ครอบครองคัมภีร์พิชิตมาร พวกเราคิดจะขอยืมดูสักครา เหล่งหูชงก็เกิดโทสะ สำนักขั้วซัวของเรามีวิชาของเราเองต้องการคัมภีร์กระบี่พิชิตมารของผู้อื่นไปทำไมกัน อย่าว่าแต่พวกเราไม่ได้ถือครองต่อให้ครอบครองพวกท่านเสียมารยาทปานนี้ยังเห็นสำนักขั้วซัวของเราอยู่ในสายตาอีกหรือ คนผู้นั้นหัวร่อและทุกคนที่เหลือก็หัวร่อตาม ฟังว่าเด็กแซ่ลิ้มแห่งสำนักคุ้มกันภัยบุญบารมีเข้าสังกัดสำนักขั้วสัว กระบี่วินยูชนงักปุกคุ้งมีเพลงกระบี่สูงสุดย่อมไม่แยแสเหลือบแลคัมภีร์กระบี่พิชิตมาร พวกเราเป็นคนไร้ชื่อเสียงเรียงนามในยุทธจักร จึงคิดจะขอหยิบยืมจากงักซิงแซสักคราบ จากนั้นทุกคนก็ส่งเสียงหัวเราะอีกครั้งหนึ่ง แต่เสียงของคนผู้นี้ยังก้องกังวานไม่ถูกคลื่นเสียงหัวเราะกลบไป แสดงถึงกำลังภายในที่ลึกล้ำ จากนั้นงักปุกคุ้งก็ส่งเสียงมาจากภายในศาลเจ้าว่า พวกท่านล้วนเป็นคนมีชื่อเสียงเกียรติภูมิไฉนถ่อมตนว่าไร้ชื่อเสียงเรียงนาม ข้า ไม่กล่าววาจาโป้ปด คัมภีร์กระบี่พิชิตมารของตระกูลลิ้มหาได้อยู่ที่พวกเราไม่ คำพูดหลายประโยคนี้แฝงลมปราณเมฆม่วงสอดแทรกไปในเสียงหัวเราะของผู้คนสิบกว่าคนทั้งในและนอกศาลเจ้าล้วนได้ยินอย่างชัดเจน คนผู้หนึ่งก็ไม่เชื่อ ผู้แสงัก ท่านจะมอบออกมาหรือไม่ หากไม่มอบออกมาแต่โดยดีพวกเราก็คงได้แต่ลงไม้ลงมือเข้าไปตรวจค้นแล้ว งักฮูหยินก็เลยสั่งว่า ศิษย์สตรีร่วมกลุ่มกันเดี๋ยวนี้หันหลังชนกันศิษย์บุรุษเตรียมชักกระบี่ เหล่งหูชงยืนอยู่หน้าประตู เลื่อนมือแตะด้ามกระบี่ ยังไม่ชักกระบี่ก็ปรากฏผู้คนสองคนกระโดดลงจากหลังม้าโถมตรงเข้ามา เหล่งหูชงเบี่ยงตัววูบ ขณะจะชักกระบี่คนผู้หนึ่งก็พลันตวาดคำว่าไสหัวไป แล้วก็ตวัดเท้าเตะเหล่งหูชงตีลังกาไปทอดหนึ่ง เหล่งหูชงลอยลิ้วไปหลายวาร่างร่วงหล่นในพุ่มไม้เตี้ยๆสมองสับสนว้าวุ่นแล้วก็คิดอยู่ในใจว่าเท้าของคนผู้นี้ไม่ร้ายกาจเท่าไหร่แต่ร่างท่อนล่างเนี่ยไฉนอ่อนล้าไร้เรี่ยวแรง เหล่งหูชงพยายามที่จะดิ้นรนหมายจะลุกขึ้นนั่ง แต่เลือดลมภายในอกกลับพลุ่งพล่านปั่นป่วน ลมปราณเจ็ดแปดสายวิ่งวนไปมากระทั่งคิดกระดิกนิ้วยังทำไม่ได้ สร้างความตื่นตระหนกแก่เหล่งหูชงยิ่งนัก อาปากหมายจะร้อง แต่ก็ไม่มีเสียง สภาพเช่นนี้เหมือนกับฝัน เหมือนกับฝันร้าย คือสมองแจ่มใสแต่ไม่สามารถขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้ ได้ยินเสียงปะทะอาวุธไม่ขาดหู อาจารย์อาจารย์หญิงแล้วก็ศิษย์พี่ศิษย์น้องท้าโถมออกจากศาลต่อสู้กับผู้คลุมหน้า เจ็ดแปด คน ผู้คลุมหน้าอีกหลายคนกลับโถมเข้าศาลเจ้าลงมือต่อศิษย์สตรีของฮั่วสัว ยามนั้นฝนตกหนักกว่าเดิมโคมไฟหลายดวงถูกโยนทิ้งกับพื้นเปล่งแสงเรื่อเหลืองส่องต้องประกายกระบี่แวววับเงาของผู้คนพลุ่งพล่านสับสน และไม่นานให้หลัง ก็มีเสียงกรีดร้องของสตรีดังขึ้น เหล่งหูชงร้อนใจ ศัตรูล้วนเป็นบุรุษเสียงร้องของสตรีแสดงว่าในเหล่าสตรีของฮั่วซัวเนี่ยต้องมีคนได้รับบาดเจ็บเพราะว่าฝ่ายโน้นมีแต่ผู้ชาย เหล่งหูชงก็เห็นว่างักปุกคุ้งนั้นควงกระบี่อาศัยหนึ่งต้านรับสี่ ส่วนอาจารย์หญิงงักคูหยินเนี่ยต่อสู้กับศัตรูสองคน สภาพในศาลเจ้าค่อนข้างจะคับขัน ขณะเดียวกันเหล่งหูชงก็ได้ยินเสียงแผดร้องของบรรดาศิษย์พี่ศิษย์น้องติดต่อกัน แสดงให้เห็นว่ามีหลายคนที่พลาดท่าเสียที เหล่งหูชงยามนั้นพลุ่งพล่านมากเพราะไม่สามารถที่จะช่วยเหลือใครได้เลยได้แต่อธิษฐานในใจว่า ฟ้าดินโปรดคุ้มครองด้วยเถิด ขอให้เราสามารถที่จะฟื้นฟูเรี่ยวแรงสักครึ่งชั่วยาม ขอเพียงเหล่งหูชงเข้าศาลเจ้า ย่อมต้องคุ้มครองความปลอดภัยของบรรดาศิษย์พี่ศิษย์น้อง ต่อให้เราถูกศัตรูรุมสับเป็นหมื่นท่อนก็ยินยอมพร้อมใจ พลันรู้สึกว่ามีพลังหกสายทะลักถึงทรวงอก จากนั้นปรากฏลมปราณสองสายสะกดพลังทั้งหกสายไว้ตลอดทั้งร่างโปร่งโล่งจนว่างเปล่า เหล่งหูชงค่อยเข้าใจในบัดดลว่าที่แท้ หกเซียนหุบเขาท้อแก่งแย่งกันถ่ายทอดพลังรักษาอาการบาดเจ็บให้แก่เขา ลมปราณหกสายถ่ายทอดเข้าทางชีพจรต่างๆนอกจากรักษาอาการบาดเจ็บไม่ได้พลังทั้งหกสายยังสั่งสมอยู่ภายในร่างกายยากที่จะขับออกได้ แต่เมื่อเจอเจอกับหลวงจีนปุกก่ายที่อารมณ์วู่วามถ่ายทอดลมปราณสองสายสะกดลมปราณของหกเซียนหุบเขาท้อ ในยามกระทันหันคล้ายทุเลาจากอาการบาดเจ็บ แต่แท้ที่จริงภายในร่างกลับเป็นการเพิ่มลมปราณอีกสองสายคอยสะกดหักล้างกันและกัน ทำให้กำลังภายในดั้งเดิมไม่ลงเหลืออยู่กลับกลายเป็นคนสูญเสียพลังฝีมือ เหล่งหูชงบังเกิดความหดหู่ใจว่าวันนี้สำนักของอาจารย์มีภัย แต่ตนกลับไม่สามารถใช้เรี่ยวแรงจัดการกับศัตรูแล้วก็ช่วยเหลือศิษย์พี่ศิษย์น้องได้แม้แต่น้อย เสียทีที่เป็นศิษย์คนโตของสำนักขั้วซัวได้แต่นอนกับพื้นแล้วก็เบิกตาดูอาจารย์และอาจารย์หญิงถูกข่มเหง แล้วก็ได้เห็นบรรดาศิษย์ทั้งหลายถูกเชือดเฉือนไปต่อหน้าต่อตา เหล่งหูชงยามนี้ได้แต่นึกอยู่ในใจว่า จะขอตายร่วมกับบรรดาศิษย์ทั้งหลาย แล้วก็ทราบว่าขอเพียงโคจรพลังก็จะกระตุ้นชักนำลมปราณภายในกายทั้งแปดสาย ตลอดทั้งร่างไม่อาจขยับเคลื่อนไหว ดังนั้นถ่วงลมปราณลงยังจุดตังชังก็เคลื่อนไหวมือเท้าได้ ลุกขึ้นยืนช้าๆดึงกระบี่ยาวออกมาแล้วก็เดินเข้าศาลเจ้าไปทีละก้าว พอเหยียบย่างเข้าศาลเจ้าก็ได้กลิ่นคาวเลือด เห็นเนี่ยหวดซีไต่จื้อกอกึงเม้งแล้วก็บรรดาศิษย์น้องทั้งหลายกำลังอาบเลือดสู้กับศัตรู หญิงศิษย์ชายหลายคนนอนกับพื้นไม่ทราบชะตากรรม งักเล้งซังกับลิ้มเพ้งจือเคียงบ่าเคียงไหล่สู้ศัตรูคลุมหน้าคนหนึ่ง งักเล้งซังผมหลุดลุ่ยสยาย ลิ้มเพ้งจือถือกระบี่ด้วยมือซ้ายแสดงว่ามือขวาถูกศัตรูทำร้าย ผู้คลุมหน้านั้นถือทวนสั้นด้ามหนึ่ง เพลงทวนก็แสนจะคล่องแคล่วปราดเปรียว เห็นพู่แดงบนทวนนั้นพลิ้วกระจายและมีเสียงดังฉึกเมื่อปลายทวนแทงใส่ไหล่ขวาของลิ้มเพ้งจือ งักเล้งซังโถมแทงสองกระบี่คุกคามศัตรูถอยไปหนึ่งก้าว ป่าก็บอกร้องว่าลิ้มน้อยรีบพันบาดแผล ผู้คลุมหน้านั้นหัวเราะเสียงดังยาวนาน วางดามทวนหวดใส่ชายโครงงักเล้งซังฉาดหนึ่ง งักเล้งซังเจ็บปวดจนย่อตัวลง เล้งหูชงเห็นแล้วก็ตื่นตระหนกตกใจ ถือกระบี่สะอึกเข้าไป เกร็งลมปราณแทงกระบี่ออกปลายกระบี่ยื่นออกไปกำลังภายในทะลักขึ้นมาแขนขวาก็ตกห้อยลงไป ผู้คลุมหน้านั้นรู้สึกสงสัยแต่ในยามกระทันหันไม่ได้ขบคิดมากความกวาดเท้าซ้ายเตะออกเหล่งหูชงก็ถูกเตะลอยลิ้วออกมาจากศาลเจ้า ร่างร่วงฟาดลงในคราบน้ำที่เจิงนองอยู่นอกศาลเจ้า ดวงตาจมูกปากใบหูของเขาล้วนเป็นคราบโคลนในยามกระทันหันไม่อาจขยับเคลื่อนไหว เล้าเต็กนับก็ถูกจี้จุดล้มลง จากนั้นศัตรูก็แยกย้ายไปกลุ่มรุมงักปุกคุ้งแล้วก็งักฮูหยิน ไม่นานให้หลังในศาลเจ้าก็ปรากฏศัตรูอีกสองฮือออกมา เปลี่ยนเป็นว่างักปุกคุ้งต้องสู้ศัตรูถึงเจ็ดงักฮูหยินสู้ถึงสาม ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าสภาพการของสำนักขั้วซัวนี่ออกจากวิกฤต บรรดาศิษย์ทั้งหลายได้รับบาดเจ็บไม่น้อยและเมื่อเวลาผ่านไป งักฮูหยินก็ถูกสันดาบของศัตรูเนี่ยกระแทกใส่บริเวณหัวไหล่ ล้มระทวยลงกับพื้น ผู้คลุมหน้าทั้งสองหัวร่อแล้วก็จี้จุดที่กลางหลังนางหลายแห่ง ยามนั้นเหล่าศิษย์ในศาลเจ้าต่างพากันรับบาดเจ็บและก็ถูกสยบสิ้น ฝ่ายตรงข้ามแสดงว่ามีแผนการอื่นอีกเพียงทำร้ายหรือว่าจี้จุดศิษย์สำนักขั้วซัวโดยไม่ฆ่าฟันถึงแก่ชีวิต ผู้คนทั้งสิบห้าคนรายล้อมอยู่รอบกายงักปุกคุ้ง มือดีแปดคนแบ่งเป็นแปดทิศต่อสู้กับงักปุกคุ้ง ที่เหลืออีกเจ็ดคนถือคมไฟชอนชัยใส่ดวงตางักปุกคุ้งจนแทบลืมตาไม่ขึ้น งักปุกคุ้งใจหายคิดว่าวันนี้สำนักขั้วซัวต้องย่อยยับอับปราแน่แล้ว ได้แต่อาศัยกำลังภายในอันลึกลับ เพลงกระบี่ที่รัดกุม ต่อสู้กับศัตรู เมื่อแสงไฟพวยพุ่งมาก็ก้มสายตาลง ยามนั้นศัตรูไม่สามารถที่จะทำอะไรเขาได้ งักปุกคุ้งท่านยอมจำนนหรือไม่ ผู้แซ่งักยอมตายก็ไม่ยอมถูกหยามอัปยศ พวกเจ้าจะฆ่าก็ฆ่าเถอะ หากท่านไม่ยอมจำนนเราจะฟันแขนขวาฮูหยินของท่านก่อนพลางตวัดคมดาบเตรียมที่จะจัดการกับงักฮูหยินเพื่อเป็นการข่มขวัญงักปุกคุ้ง ตวัดดาบหัวตัดซึ่งมีสันหนาคมเบาบางแล้วก็จ่อใส่หัวไหล่ของงักฮูหยิน งักฮูหยินตื่นตระหนกตกใจ งักปุกคุ้งสูดลมหายใจคราหนึ่ง ใบหน้าพลันเปล่งแววสีม่วง สะบัดกระบี่ฟันใส่ผู้คนทางซ้ายสุด กระบี่ของงักปุกคุ้งนี้แฝงลมปราณเมฆม่วง กดคุกคามดาบย้อนกลับออกไปหนึ่งกระบี่หนึ่งดาบ ฟันใส่แขนขวาของมัน ฟันแขนขวาขาดเป็นสองท่อนโลหิตฉีกกระจาย การลงมือครั้งนี้ประสบผลสำเร็จ จากนั้นงักปุกคุ้งก็เสือกกระบี่แทงใส่เท้าซ้ายของศัตรูอีกคนหนึ่ง แต่กลางหลังของตนกลับถูกลูกตุ้มร้อยสายโซ่ด้ามหนึ่งกระทุ้งเข้าใส่จนต้องกระอักโลหิตออกมาศัตรูรอบข้างก็ล้วนโห่ร้องว่าเฒ่าแสงักได้รับบาดเจ็บแล้ว พวกเราคอยพัวพันมันจนเหน็ดเหนื่อยเดี๋ยวมันก็ขาดใจตายไปเอง ศัตรูที่ต่อสู้กับงักปุกคุ้งเห็นชัยชนะเป็นมั่นเป็นเหมาะวันนี้ต้องได้รับชัยชนะเหนืองักปุกคุ้งแล้วก็สำนักขั้วสัวแน่นอน งักปุกคุ้งฟังจากสำเนียงก็รู้ว่า บรรดาผู้คนลึกลับทั้งสิบห้าคนนี้มีทั้งชาวเหนือและชาวใต้ แสดงว่าไม่ได้สังกัดสำนักเดียวกัน แต่ที่ขบคิดไม่เข้าใจและที่น่าประหลาดก็คือ ผู้คนทั้งสิบห้าคนนี้ไม่ใช่ชนชั้นอ่อนแอ ทั้งหมดมีภูมิรอบรู้ ในขณะครุ่นคิดก็ไม่หยุดยั้งชะงักมือใช้ลมปราณเมฆม่วงออก ปลายกระบี่เปล่งประกายจางๆสิบกว่ากระบวนท่าให้หลังปรากฏศัตรูอีกคนหนึ่งถูกกระบี่ที่หัวไหล่ แส้เหล็กกล้าในมือร่วงหล่นลงกับพื้น ผู้คลุมหน้าที่นอกวงผู้หนึ่งสะอึกเข้ามารับมือแทน คนผู้นี้ถือดาบฟันเลื่อยอันหนักอึ้งตัวดาบติดตาขอคอยเกี่ยวกระบี่ของงักปุกคุ้ง งักปุกคุ้งมีกำลังภายในเปี่ยมล้นยิ่งต่อสู้ก็ยิ่งเข้มแข็ง พลันพลิกมือซ้ายฟาดใส่ทรวงอกคนผู้หนึ่ง โดนกระดูกชายโครงของมันหักไปสองซี่ คนผู้นั้นคลายมือปล่อยไม้เท้าร่วงหล่นแต่กลับกลิ้งเรียดินเข้ามากางแขนโอบเท้าซ้ายงักปุกคุ้งเอาไว้ งักปุกคุ้งใจหายวาบสะบัดกระบี่ฟันใส่กลางหลัง ที่ด้านข้างปรากฏดาบสองเล่มยื่นเข้ามาปิดป้อง งักปุกคุ้งไม่อาจจะฟันกระบี่ลงเปลี่ยนเป็นยกเท้าขวาเตะใส่ศีรษะของคนผู้นั้น คนผู้นั้นกลับเป็นยอดฝีมือ เป็นยอดฝีมือในเชิงคว้าจับ กางแขนซ้ายแล้วก็โอบเท้าขวาไว้อีกข้างหนึ่ง จากนั้นก็กลิ้งตัวคราหนึ่ง งักปุกคุ้งต่อให้มีฝีมือเข้มแข็งกว่านี้ก็ไม่อาจจะทรงกายมั่น เสียหลักล้มลงกับพื้น พริบตานั้นปรากฏดาบเดี่ยวทวนสั้นกระบี่ยาว ลูกตุ้มร้อยใส่โซ่จู่โจมโหมใส่ใบหน้าสวงอกและลำคอของเขา งักปุกคุ้งทอดถอนใจคลายมือทิ้งกระบี่หลับตารอความตาย รู้สึกจุดเส้นที่ลำคอราวนมซอกแขนและชายโครงถูกจี้สกัดไว้ จากนั้นผู้คลุมหน้าสองคนฉุดลากงักปุกคุ้งขึ้นมาซุ้มเสียงชราภาพเสียงหนึ่งดังว่า กระบี่วินยูชน งักปุกคุ้ง มีฝีมือสูงส่งสมคำร่ำลือพวกเราทั้งสิบห้าคนจัดการท่านคนเดียว ยังมีผู้คนสี่ห้าคนรับบาดเจ็บ ก่อนคลากลุ่มท่านได้ นับว่าเป็นที่น่าเลื่อมใสนะ แต่คำพูดต้องย้อนกลับมากล่าวพวกเรามีสิบห้าคนพวกท่านมียี่สิบกว่าคน สมควรบอกว่าพวกเราใช้คนน้อยเอาชนะพวกมากโค่นสำนักขั้วสวนล่มสลายการศึกครั้งนี้ได้ใช้ไม่ง่ายนักใช่หรือไม่ ท่านประมุขงักพวกเราไม่มีความแค้นต่อกัน คืนนี้ที่ล่วงเกินเพราะต้องการจะหยิบยืมคัมภีร์กระบี่พิชิตมาร คัมภีร์กระบี่เล่มนั้นจริงๆไม่ใช่ของสำนักหัวสัว ท่านวางแผนรับเด็กหนุ่มแซ่ลิ้มแห่งสำนักคุ้มกันภัยบุญบารมีเป็นศิษย์ ยังมีจุดมุ่งหมายอยู่ที่คัมภีร์กระบี่เล่มนี้ เรื่องนี้ขาดความโออาเปิดเผยสหายร่วมแนวล้วนเดือดดาลข้างแค้น ข้าขอน้อมเตือนให้ท่านมอบคัมภีร์กระบี่ออกมา งักปุกคุงได้ฟังก็เดือดดาล ข้าเป็นคนเยี่ยงไร ในยุทธจักรล้วนทราบดี ท่านคิดจะฆ่าก็ง่ายได้นะ แต่หากคิดทำลายชื่อเสียงอย่าได้เพ้อฝันไป ผู้คลุมหน้าคนหนึ่งก็หัวเราะ คิดทำลายชื่อเสียงของท่านง่ายได้ยิ่ง ฮูหยินบุตรีและศิษย์สตรีของท่านหน้าตาไม่เลว พวกเรามิสู้แบ่งปันกันไปรับเป็นภรรยาน้อย คราครั้งนี้ ท่านก็จะมีชื่อเสียงกระเดื่องดังแล้ว งักปุกคุ้งโกรธจนตัวสั่นเห็นผู้คลุมหน้าผลักไสศิษย์ทั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งหมดออกมาจากศาลเจ้าศิษย์เหล่านั้นล้วนถูกจี้จุด บ้างหลังโลหิตนองหน้าบ้างพอออกมาก็เสียหลักล้มลงแสดงว่ารับบาดเจ็บที่เท้า งักปุกคุ้งก็บอกว่า แล้วกันไปเถอะ ท่านเมื่อไม่เชื่อก็ค้นร่างพวกเราดูว่ามีคัมภีร์กระบี่พิชิตมารอันใดหรือไม่ ผู้คลุมหน้าอีกคนหนึ่งก็บอกว่า เราเตือนท่านขอให้ท่านมอบออกมาเอง เพราะหากค้นทีละคน คนถึงตัวบุตรีและภรรยาของท่านเกรงว่าจะไม่เหมาะสมแล้ว ในขณะที่ลิ้มเพ้งจือก็บอกว่า เพศภัยทั้งหมดล้วนเกิดจากเราลิ้มเพ้งจือ เราขอบอกต่อพวกท่าน ตระกูลลิ้มมณฑลฮกเกี้ยนไม่มีคัมภีร์กระบี่พิชิตมารอันใดจะเชื่อหรือไม่แล้วแต่พวกท่าน ลิ้มเพ้งจือเก็บไม้เท้าเหล็กที่ถูกกระแทกร่วงหล่นจากพื้นเอามาหวดใส่หน้าผากตนเอง เพียงแต่สองแขนถูกจี้สกัดจุด อ่อนล้าไร้เรี่ยวแรงเพียงกระแทกหนังศีรษะถลอกไป แต่ว่าสิ่งที่มันทำนั้นชัดเจนยิ่ง ว่าคิดจะพลีชีวิตตนเองเพื่อยืนยันว่าไม่มีคัมภีร์กระบี่อันใดตกอยู่ในมือของสำนักขั้วสวง ชายชราคลุมหน้ายิ้มแล้วก็บอกว่า คุณชายลิ้มท่านมีคุณธรรมห้าวหาญนัก พวกเรากับบิดาผู้ล่วงลับของท่าน มีไมตรีคบหากัน งักปุกคุ้งทำร้ายบิดาท่าน ฮุบคัมภีร์กระบี่พิชิตมารของตระกูลท่าน วันนี้พวกเราจึงสอดมือเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจารย์ของท่านเสียทีที่มีฉายากระบี่วินยูชนแต่ไม่มีความประพฤติของวินยูชน ท่านเปลี่ยนมาเข้าสังกัดสำนักเรารับรองว่าจะสามารถฝึกยอดวิชาท่องทะยานได้ทั่วบูลิม ลิ้มเพ้งจือก็โต้ตอบว่า บิดามารดาของเรา ถูกอื้อชังไห้แห่งแชเซียและเท่าค่อมนอกกำแพงใหญ่ทำร้ายถึงแก่ชีวิตเกี่ยวข้องอันใดกับอาจารย์ของเราด้วย ข้าเป็นศิษย์แห่งสำนักฮั่วซูอันเที่ยงธรรม ยามคับขันไหนเลยขลาดเขลากลัวตายได้ ศิษย์ที่สามเนี่ยหวดก็บอกกล่าวประเสริฐสำนักฮั่วซัวของเรา ผู้คุมหน้าคนหนึ่งก็บอกสำนักฮั่วซัวของเจ้าเป็นอย่างไร จากนั้นสะบัดดาบวูบ ฟันศีรษะเนี่ยหวดหลุดจากบ่าโลหิตพุ่งจากคอขาดดุจน้ำพุ เหล่าศิษย์ฮั่วซัวพากันอุทานออกมาด้วยความตกใจ เนี่ยหวดเป็นศิษย์ที่สามถูกฆ่าอย่างกระทันหัน งักปุกคุ้งบังเกิดความคิดวูบวาบสับสนนึกไม่ออกว่าคนเหล่านี้มีความเป็นมาอย่างไรกันแน่ ฟังจากปากคำของชายชราคลุมหน้าสมควรเป็นมิจฉาชีพหรือว่าคณะซ่องโจรอันใด แต่ค่ายโจรละแวกแถบนี้ก็ไม่น่าจะมีมือดีมากมายถึงปานนี้ ผู้คลุมหน้านั้นหลังจากสะบัดดาบฆ่าเนี่ยหวดในดาบเดียวก็เล็งเป้าหมายมาที่งักฮูหยิน กวัดแกว่งดาบเปื้อนเลือดทำท่าจะฟันลงมาสร้างความแตกตื่นให้กับงักเล้งสั่ง อย่าทำร้ายมารดาของเรา จากนั้นนางก็สิ้นสติไป แต่งักฮูหยินเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง ภาวนาขอให้มันฆ่านางในดาบเดียวจะได้ไม่ต้องถูกหยามอัปยศ ได้แต่เชิดหน้าแผดด่าว่าไอ้โจรสวะ หากเก่งกล้าก็ฆ่าเรา ยามนั้นด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือบังเกิดเสียงฝีเท้าม้าดังขึ้น มีม้าหลายสิบตัวควบขับเข้ามา งักปุกคุ้งสองสามีภรรยาและศิษย์หัวซัวดีใจว่าคราครั้งนี้อาจจะมีผู้เดินทางมาช่วย แต่ปรากฏว่าที่แท้คนที่มาใหม่คือองครักษ์อันดับสามของสำนักทรงซัว ซึ่งเมื่อหลายวันก่อนถือธงประกาศสิทธิ์ขึ้นเขาหัวซัว มือกระเรียนวิเศษเล็กแปบ คนทางขวารูปร่างสูงใหญ่กลับเป็นองครักษ์อันดับสองของสำนักทรงซัว ฉายามือค้ำเจดีย์เต็งเมี่ยง ส่วนคนทางซ้ายมือคือศิษย์ฝ่ายกระบี่ที่ถูกอัปเปหิของสำนักหัวซัวนามฮงปุกเพ้ง มือกระเรียนวิเศษกล่าวว่า พี่งัก วันนั้นท่านไม่ยอมรับธงประกาศสิทธิ์ท่านประมุขจ้อไม่พอใจจึงส่งพวกเรานำธงประกาศสิทธิ์มาเยือนใหม่ คิดไม่ถึงว่าจะมาพบพานกลางวิกาลณที่นี้ งักปุกคุงเงียบไม่ส่งเสียง ชายชราคลุมหน้าประสานมือคารวะต่อผู้ที่มาใหม่ ที่แท้ เป็นผู้กล้าที่สองแซ่เต็ง ผู้กล้าที่สามแซ่เล็ก ผู้กล้าที่เจ็ดแห่งสำนักทรงซัวข้ายินดีที่ได้พบ องครักษ์อันดับเจ็ดแห่งทรงซัวก็ถามว่า พวกเราไม่กล้ารับ ท่านมีนามสูงส่งใดเหตุใดไม่ยอมเปิดเผยโฉมหน้าแท้จริงต่อผู้คน ชายชราคลุมหน้ากล่าวว่า พวกเราเหล่าพี่น้อง ล้วนเป็นคนไร้ชื่อเสียงเรียงนามในยุทธจักร หากบอกชื่อฉายาออกไปร่างแต่เป็นที่ระคายหู เห็นแก่หน้าของพวกท่านทั้งหมดไม่กล้าเสียมารยาทต่องักฮูหยินแล้วก็คุณหนูงัก แต่มีเรื่องหนึ่งคิดขอให้ท่านทั้งหลายช่วยผดุงความยุติธรรม ถึงเองงักก็ถามว่าเรื่องอะไร ชายชราคลุมหน้าบอกว่าสำนักคุ้มกันภัยบุญบารมีนั้นถูกล้มล้างลิ้มจิ้นน้ำสองสามีภรรยาถูกฆ่าตายตระกูลลิ้ม มีคัมภีร์กระบี่พิชิตมารเล่มหนึ่งบันทึกเพลงกระบี่อันลึกล้ำ หากฝึกสำเร็จสามารถที่จะพิชิตโดยไร้ผู้ต่อต้าน กระบี่วินยูชนงักปุกคุ้งกลับล่อลวงบุตรชายของลิ้มจิ้นน้ำเข้าสังกัดสำนักขั้วสัว คัมภีร์กระบี่เล่มนั้นย่อมตกเป็นของสำนักขั้วสัว พวกมันเคยได้รับของขวัญจากสำนักคุ้มกันภัยบุญบารมีสิบกว่าปี ฟังว่าครั้งนี้ลิ้มจิ้นน้ำบ้านช่องพินาศคนล้มตายเพราะคัมภีร์กระบี่เล่มนี้ จึงสะกิดความแค้นส่วนรวมรุดมาคิดบัญชีกับงักปุกคุ้ง ถึงเองงักพอฟังจบ ก็หันไปถามศิษย์ผู้พี่ทั้งสองว่าเรื่องนี้ควรจัดการอย่างไร มือค้ำเจดีบอกว่า ประมุขจ้อบอกว่าตำแหน่งเจ้าสำนักขั้วซัว สมควรจะเป็นของคุณชายหง วันนี้งักปุกคุ้งยังทำเรื่องต่ำช้าไร้อย่างอายเช่นนี้ เรื่องนี้ ปล่อยให้คุณชายหง ชำระสำนักเองน่าจะดีกว่า ทุกคนที่อยู่บนหลังม้าก็เห็นด้วย ว่าเรื่องแบบนี้ก็ควรจะให้บรรดาศิษย์ของสำนักขั้วซัวเนี่ยจัดการสะสางกันเองเพราะว่าเป็นเรื่องภายใน ฮงปุกเพ้งคือศิษย์สำนักข่วงซัวที่ถูกอัปเปหิออกไปฮงปุกเพ้งพลิกตัวลงจากหลังม้าประสานมือคารวะโดยรอบ ท่านทั้งหลายให้เกียรติแก่เราเป็นที่ตื้นตันใจนะ งักปุกคุ้งฮุบตำแหน่งเจ้าสำนักเราก่อกวนจนคนพิโรธฟ้าบันดาลเดือด บัดนี้ยังกระทำเรื่องฆ่าบิดาแล้วก็ช่วงชิงคัมภีร์กระบี่ บังคับรับสิทธิ์เราไร้ความสามารถความจริงไม่คู่ควรรับตำแหน่งเจ้าสำนักขั้วซัว แต่เนื่องเพราะไม่อาจจะทนดูสำนักขั้วซัวต้องถูกทำลายในเงื้อมมือของงักปุกคุ้ง บัดนี้เราได้แต่ยอมรับหน้าที่นี้แล้ว งักปุกคุ้งจะเสียตำแหน่งเจ้าสำนักขั้วซัวให้กับฮงปุกเพงหรือไม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามได้ตอนหน้าตอนที่สามสิบห้ากระบี่เย้ยยุทธจักรนะคะ สวัสดีค่ะ